สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูไก่ก้อนทอดนะคะ กับหม้อทอดไร้น้ำมันแบบคีโตมาฝากกันนะคะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราไปลงมือกันเลยค่ะ เราจะใช้กระเทียม 3 กลีบตามด้วยรากผักชี 2 ราก แล้วก็พริกไทย 10 เม็ด แล้วก็ดอกเกลือนิดหน่อยนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ ตำจนละ เอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้ไก่สับ 300 กรัมค่ะ ตามด้วยนะคะที่เราตำไว้ และก็น้ำมันหอยคีโตค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า แครอทค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ และไข่1ฟองนะคะ นวดให้เข้ากันค่ะ นวดสักครู่เราก็จะ มีกลูเตนนะคะ ซึ่งสำหรับคนทานคีโตนะคะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างนี้นะคะ ลงไปค่ะ นวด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  แล้วก็พักไว้ค่ะ สักประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราเอาไปทำในหม้อทอดกันค่ะ เราจะปูนะคะด้วยกระทะ เราจะปูด้วยนะคะกระดาษนะคะ ลองทอดกันในลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เราปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ ใช้นะคะในส่วนของช้อนนะคะ ตะล่อมตะล่อมเป็นก้อนอย่างนี้ไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาเข้าหม้อทอดกันเลยจ้า ไฟที่ 180 องศานะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเอามาพลิกกลับด้านค่ะ แล้วนะคะทอดต่อค่ะ ไฟ 180 องศาอีก 5 นาทีค่ะ เสร็จแล้ว พร้อมจะเสิร์ฟกันเลยจ้า แค่นี้ เราได้ไก่ก้อนทอดคีโตนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันกันแล้วนะคะ ก็ลองไปทำกันทานดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ลาไปก่อนค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ